สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเซลล์ธนะนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูรถ แบรนด์ Suzuki Swift กันนะครับเป็นเจ้าสองคันนี้เลยนะครับคันแดงกับคันดำนะครับท่านผู้ชม ซึ่งคันแดงนั้นเป็นรถ Suzuki Swift ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแบบนี้เลยนะครับเลขไมล์วิ่งไปแค่ สี่หมื่น กว่าโลนะครับคันนี้
Wow.
สวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดู detail อีกคันกันนะครับ คันนี้นะครับเป็น Suzuki Swift ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวิ่งไปที่ แปดหมื่น กว่าโลเองนะครับซึ่งสองคันนี้สภาพบอกตรงๆเลยนะครับว่าคือรถใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าวิ่งน้อยแบบนี้นะครับส, สภาพเครื่องสภาพสมรรถนะรถนะครับไม่เสื่อมไปแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเดินดูคันแรกนะครับคันแรกนะครับเขาก็เปลี่ยนแม็กมาให้นะครับเป็นแม็กสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับแม็กแต่งสวยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งสองคันนะครับมีแม็กมาให้พร้อมนะครับซึ่งใครซื้อไปก็จะได้แม็กแต่งแบบนี้เลยแล้ว Suzuki Swift ทั้งสองคันนี้มีสปอยเลอร์สเกิร์ตติดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมดูด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับมีสปอยเลอร์ติดให้รอบคันนะครับมาดูที่ไฟก่อนนะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับแบบนี้นะครับ หรือไฟฮาโลเจนนะครับพูดง่ายๆนะครับเงาเงาคมๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับสวยๆนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับแบบนี้นะครับให้ข้างล่างนะครับทั้งสองฝั่ง แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงกระจังหน้าครับเป็นสีดำนะครับสวยๆแบบนี้เป็นขีดๆตัดๆนะครับช่องระบายอากาศ สวยแบบนี้เลยมีสปอยเลอร์หน้ามาให้แบบนี้นะครับกันชนนะครับ ยังใหม่ๆไม่มีรอย อะไรรอยขีดข่วนจากลายแมวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจากการใช้งานนะครับมีร้านขัด อย่างเดียวนะครับสำหรับสี ต่อมาที่แก้มรถนะครับแก้มรถก็มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้เหมือนทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีแดงสวยงามแบบนี้นะครับกระจกแท้จากซูซูกิแน่นอนเหมือนเคยนะครับที่อย่างที่ผมรีวิวทุกคลิปเลยจะให้ดูสัญลักษณ์กระจกเป็นประจำนะครับแบบนี้ อ่าเดี๋ยวมาเชิญชมคอนโซลด้านข้างก่อนเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า Swift นะครับในรุ่นนี้ก็จะออกตกแต่งมาสีโทนสีดำตัดขาวนะครับแบบนี้มาชมประตูก่อนนะครับใหม่แค่ไหนยังไงมาดูนะครับดำๆใหม่ๆอย่างนี้อยู่เลยนะครับดูขอบประตูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับอยู่นะครับ แบบนี้นะครับใหม่นะครับ อันนี้ก็ที่บังคับกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ระบบสองแก๊กออโต้นะครับ อันนี้ก็ อะไรอะไรปรับระดับนะครับ มองการมองเห็นอะไรอย่างนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ มาดูที่เบาะนะครับ ยังไม่ยุบไปเยอะเลยนะครับ ยังดำๆใหม่ๆอยู่เลยไม่เปื่อยนะครับ แบบนี้ ก็แผ่นเพจยังอยู่นะครับ เม็ดน็อต ดูนะครับไม่เคยถอดประตูไปทำแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลย วิ่งไม่ถึงแสนนะครับ แต่ละคันนะครับคันนี้แปดหมื่น อุ้ยไม่ใช่นะขอโทษนะคันนี้สี่หมื่นกว่าโลนะครับคุ้มจริงๆครับมาชมที่ อาพวงมาลัยนะครับ ซึ่งจะเป็นพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ นี่ก็ตุ่มฟังก์ชันต่างๆครับ มาดูที่ ช่วงแอร์คอนโซลหน้านะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เครื่องเสียงก็ มาเต็มระบบเหมือนกันนะครับ แบบนี้รองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ซี ดี พร้อมนะครับ แบบนี้ ดูนะครับคอนโซลเกียร์เกียร์ก็เป็นแบบนี้แล้วออโต้นะครับนะครับที่ใส่เสียบสายนะครับ ที่วางแก้วน้ำใหญ่ๆ ดูเบาะนะครับ มีลาย สามเหลี่ยมตัดลายเหมือนเบนซ์นะครับนะครับ ดูดูข้างในนะครับ สวยๆเลยหลังคาใสๆอยู่เลยนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมข้างหลังแล้วเดี๋ยวพาไปชมอีกครั้งนะครับ ที่ข้างหลังนะครับ <coughs> เป็นแบบนี้ครับจะเปิดให้ดูว่าเปิดดูไม่ได้นะครับพอดีไม่ได้กุญแจมาแล้วเดี๋ยวชม ตรงช่วงตูดนะครับ เป็นไฟ ฮาโลเจนเหมือนกันนะครับดวงใหญ่ๆแบบนี้เงาเงาอยู่เลยนะครับ ก็ข้างหลังมีสเกิร์ตแต่งมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ เป็นสองท่อเท่ๆเลยนะครับซิ่งแน่นอนครับแพ้ออกไปนะครับซิ่งไปรับสาวได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับผม ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แบบนี้ สวยๆแบบนี้นะครับรีบโทรเข้ามาจองกันได้นะครับก่อนที่น้องจะไปนะครับคันขวานี่มีคนจองไว้แล้วนะครับ ผมเลยไม่ขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับแต่มาชมที่คันนี้นะครับ เริ่มที่ตูดท้ายเหมือนกันเลยนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนคันนี้เป็นสีดำใหม่ ใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ปีเก่ากว่าถูก ถูกเขาเรียกแพงกว่า เพราะว่าสภาพกริบกว่านะครับ มาดูเลยครับก็เหมือนกันเลยคุณสมบัติเหมือนกันเลยแต่ คันนี้แม็กจะเป็นสีนี้นะครับแม็กกับยาง จะเหมือนกันเลยสองสองคันแต่สีสันความใหม่อันนี้จะดีกว่า สวยกว่าเฉียบกว่านะครับ เงาเงาแบบนี้มีสเกิร์ตให้รอบคันเหมือนกันนะครับ ดูได้ครับคันดำนี่ก็มี ครับผม แบบนี้นะครับชมแล้วกระจกเหมือนเดิมนะครับ กระจกก็กระจกแท้แน่นอนนะครับ ดีไซน์สีดำเหมือนกับตัวรถนี่ครับ กระจกข้างหน้าไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยโดนก้อนหินนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเหมือนกันเลยครับ ดีไซน์เป็นสีดำนะครับคันนี้มีไฟ daytime running light มาให้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาก็ สามแปดเก้านะครับ ไมล์วิ่งไปแปดหมื่นโลครับ เครื่องยนต์ผมรับรองได้ว่าที่นี่เครื่องยนต์เพชรยนต์แห้งแน่นอนดีทุกคันนะครับเพราะวิ่งไม่ถึงแสนโล เครื่องยนต์ไม่โดนใช้หนักไม่เป็นแท็กซี่แน่นอนนะครับผมผมบอกเลยนะท่านใดสนใจนะครับ มีรถต้องหลายคันมากมายแบบให้เลือกนะครับ เข้ามาโทรหาผมได้เลยนะครับ เซลล์ธนะนะครับ ยินดีให้บริการทุกสาขานะครับแค่โทรมาบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรอที่สาขานั้นรอลูกค้าเลยนะครับ ท่านใดนะครับ ขับผ่านมาอยากดูแวะได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องนัดก็ได้นะครับ เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากสวิฟไว้ดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ